ทางด้าน อัตพลออกไปขวาสุดเลยดอกนี้เลือกตีเข้าด้านในวัชระพลิกแล้วพยายามเอียงหา มีเจ็บ ตบมือครับผมช็อตนี้ ภานุพงษ์นาดีเลิศคุณได้ใจผู้ชมรอบสนามมาช็อตนี้ครับ เจ้าตัวเขินเลยครับหันไปขอน้ำพี่ยศ กินเพื่อแก้เขิน จังหวะเคลียร์บอลออกข้าง เหลือไปเห็นน้องๆอีกฝั่งหนึ่งเจ็บครับ กำลังยังลุกไม่ขึ้นนะครับเจ็บ นักเตะของทางฝั่งบ้านขนมนี่ครับ ความคมชัดของเดินสายและสุดสปอร์ตเราซูมจนถึง ขนนักแข้งนักกีฬาเลยครับผมว่ากันยังไงกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะคืนบอลให้นะครับบ้านขนม ยอดเยี่ยมครับสปิริตนักกีฬาไม่มีอยู่ในกติกาครับเดินต่อ 0-0 อยู่คู่นี้ บอลที่ภูรินครับแต่คืนกนกพล ตั้งกันใหม่ที่